สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับในแนวทางของเลขเด่นบน ซึ่งงวดนี้ผมจะมานำเสนอเลข แนวทางไม่มาครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อให้นำไป ใช้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลาก N3 นะครับไม่สนับสนุนเว็บพนันที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นการคำนวณก็มาจากสถิติ ของการที่ ออกผ่านมานะครับนำมาวิเคราะห์เป็นสูตร ดังนั้นมันก็อาจจะมีทั้งถูกและผิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจก่อนนำไปหาซื้อสลากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับที่ได้ สนับสนุนช่องผ่าน Super Thanks นะครับ ก็ เงินจำนวนที่ มอบสนับสนุนมาก็จะนำมา เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนิน ช่องนะครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณและขออวยพรให้โชคดีในตลอดปีใหม่นี้นะครับ สำหรับในแนวทางนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าอยู่ที่ ชุด3ตัวตรงนะครับ863นะครับ สำหรับแนวทางที่ผมวางไว้ให้นี้เป็นแนวทางของ3ตัวตรงโต๊ดนะครับ แต่จะเน้นอยู่ที่โต๊ดนะครับเพราะโอกาส ที่เป็นชุด3ตัวโต๊ดมันจะมีมากกว่า3ตัวตรงนะครับ จากแนวทางนี้นะครับมันจะเป็นเลข2กลุ่ม นะครับ ใน2กลุ่มนี้จะไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาในกลุ่มเดียวกันครบ3ตัวนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ ผมดึงตัวเด่นออกมาให้นะครับ ก็เข้าในชุดเด่นที่ผมดึงออกมาให้นะครับเข้าที่8กลุ่มนี้เข้าที่3กับ6นะครับ ในชุดที่ผมจับให้นะครับก็จะมีทั้งหมดนี้นะครับ ก็เข้าอยู่ในชุดนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วผมมาเน้นในชุดที่เป็นเลข1มากไป นะครับ ผมเน้นอยู่ที่1นะครับ ตัวรองเป็น8เป็น3เป็น6เป็น5นะครับ ก็1ไม่มาก็มาเข้าอยู่ในชุดรองนะครับชุดนี้นะครับ และในงวดนี้ผมก็จะจับแนวทางนี้ให้อีกนะครับใน24ชุดนี้นะครับ วิธีคิดของแนวทาง เด่น2กลุ่มมาไม่ครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็จะใช้หลักแสนของงวดที่ เพิ่งออกนี้นะครับอย่างงวดใหม่นี้นะครับหลักแสนก็คือ0และหลักแสนของงวดก่อนหน้านั้นก็คือ6นะครับ ใช้หลักแสนย้อนหลัง2งวดนะครับนำมาบวกกันนะครับ บวกกันได้6นะครับก็นับไป5ตำแหน่ง6 7 8 9 0นะครับ ในกลุ่มที่2ก็นับจากต่อจาก0ก็คือ1 2 3 4 5นะครับ ใน2กลุ่มนี้นะครับจะไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาครบ3ตัว อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ประโยชน์ในการใช้ก็เพื่อให้ทำให้เราสามารถจับชุด3ตัวให้แคบลงนะครับ เราก็จะไม่หลงทางที่มาจับชุดที่3ตัวที่มันมาตกอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งโอกาสที่จะถูก นะครับมันมีน้อยนะครับ แนวทางนี้1ปีผ่านมานะครับ มีผิดอยู่งวดเดียวคืองวดที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับ แต่ถ้าหากงวดไหนมันออกเลขเบิ้ลโอกาสที่สูตร แนวทางนี้จะผิดมีนะครับ แต่ปีนี้เลขเบิ้ลก็มีมาหลายงวดแต่มันผิดอยู่งวดเดียวนะครับงวดที่ออก665นะครับ แต่เบิ้ลงวดอื่นนั้น ก็ไม่ผิดนะครับมันแยกกันอยู่ใน2กลุ่ม นะครับ ดังนั้นในการจับชุดงวดนี้นะครับในแนวทางนี้นะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ หลักแสนงวดที่ออกเพิ่งออกนี้นะครับคือ0หลักแสนงวดที่แล้วนะครับคือ6ก็แบ่งออกมาเป็น2กลุ่มนะครับ ในงวดนี้ผมจะดึงตัวเด่นออกมานะครับซึ่งงวดที่แล้วผมดึงออกมาไว้ให้มีอยู่4ตัว นะครับ โดยตัดเลข0ออก นะครับ ในงวดนี้ผมก็ดึงออกมา4ตัวโดยตัดเลข8ออก นะครับ สำหรับแนวทางนี้นะครับผมจะดึงออกมา4ตัวโดยตัดเลข2ออก ซึ่งในงวดที่แล้วผมตัดเลข2กับเลข4นะครับ ดังนั้นผมจะจับชุดเฉพาะตัวที่ผม เหลือจากที่ผมตัด ออกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในเลข2ตัวนี้8กับ2ในงวดนี้โอกาสที่จะมา มีน้อยนะครับแต่ถ้าหากเป็นเลขเด่นของท่านก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาตัดสินใจเอานะครับในการจับชุดนะครับ ในแต่ละกลุ่มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการจับชุดท่านต้องไม่ให้ อยู่ครบ3ตัวในกลุ่มเดียวกัน นะครับ ในเมื่อผมแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มดึงเด่นออกมาให้นะครับ ผมก็จับชุด3ตัว นะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ โดยเน้นโต๊ดนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วมันก็เข้าตรงนะครับ แต่ผมจะวางในแนวทางตรงนะครับแต่เน้นโต๊ดนะครับ ยังไงแล้วนะครับก็คิดว่าในชุดที่ผมดึงออกมานี้ในงวดนี้ใน24ชุดนี้นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสมีลุ้นอยู่ในชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาเอานะครับ ว่ามีชุดไหนที่ตรงใจท่านอยู่นะครับ หรือหากชุดไหนไม่ตรงใจทั้งหมดที่ผมมาวางนี้ไม่ตรงกับ ใจท่านที่คิดไว้นะครับท่านก็ลองมาพิจารณาตัดสินใจเอา โดยใช้แนวทางที่ เลขเด่น3ตัวจะไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ ถ้าหากท่านได้เลขเด่นมาทั้ง3ตัว นะครับท่านก็ลองมาดูว่ามันอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งครบทั้ง3ตัวหรือไม่อยู่ในกลุ่มนี้ครบทั้ง3ตัวหรือไม่ ถ้าอยู่ครบทั้ง3ตัวโอกาสที่ท่านจะถูกมีน้อยนะครับ ยกเว้นที่เป็นเลขเบิ้ลเลขหาบแค่นั้นนะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมจับออกมาไว้นี้นะครับผมก็ คิดว่าผมคงจะไม่ตกหล่นชุดไหน นะครับ น่าจะอยู่ในชุดที่ผมดึงออกมา24ชุดนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะเน้นอยู่ที่เลข6นะครับ ชุดที่ติดเลข6เลข3นะครับจะเป็นชุดเด่น นะครับณตรงนี้นะครับ ตัวรองจะเป็นเลข7นะครับ สำหรับ9กับ0นะครับ ผมก็ดึงออกมาผมให้50-50นะครับเลข9กับเลข0นะครับ กระแสตอนนี้ให้เลข4ดังนะครับ แต่เลข4ในแนวทางบนของผมแล้วนะครับก็ มันจะดับอยู่ที่10หน่วยนะครับ แต่มันจะเด่นอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ดังนั้นในกลุ่มนี้นะครับ1 3 4 5ถ้าหากมันจะมาที่หลักร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในกลุ่มสูตรเด่นหลักร้อยของผมนะครับ เพราะหลักร้อยยังเดินยาวๆมาไม่มีผิดนะครับ ดังนั้นหลักร้อยงวดนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ดังนั้นชุดที่ผมวางดึงออกมาตรงนี้นะครับในกลุ่มนี้น่าจะอยู่ในหลักร้อยนะครับ กลุ่มนี้น่าจะอยู่ใน10หน่วย นะครับ มันก็จะอยู่ตามในชุด2ตัวที่ผมดึงออกมาให้ตอนแรกนี้นะครับ สำหรับเลข4ที่ดังเป็นตามกระแส นะครับ หากท่านจะเล่นก็เล่นได้นะครับก็จะอยู่ในแถวนี้ทั้งหมดนะครับ อยู่ในแถวนี้ทั้งหมด นะครับ ซึ่ง ผมจะให้เด่นอยู่ที่หลักร้อยนะครับเลข4แต่เมื่อตามกระแสแล้วนะครับตอนนี้ ให้เลข4เด่นที่หลัก10กันนะครับ ท่านก็พิจารณาตัดสินใจเอานะครับ แต่ทั้งนี้แค่นั้นในชุดแบ่งกลุ่มนะครับ1 3 4 5จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ6 7 9 0จะอยู่ในกลุ่มนี้ถ้าหากท่านคิดว่าเลข4จะมาในงวดนี้นะครับก็4มาจับกับ6 4จับกับ7 4จับกับ9 4จับกับ0นะครับ ก็จะเป็นชุด2ตัวและท่าน ดึงมาอีกตัวหนึ่งจะอยู่ในกลุ่มนี้หรือในกลุ่มนี้มาประกบก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางชุดบางกลุ่มก็อยู่ในที่ผมดึงออกมาไว้ให้ตรงนี้นะครับ ถ้าหากท่านคิดว่าเลข4จะมาในงวดนี้ท่านก็มองเฉพาะชุดที่มีเลข4อยู่ แต่ณตรงนี้มันเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ดังนั้นชุดที่เป็นเลข4นะครับถ้าหากคิดว่าจะมาในงวดนี้เป็นเลขเด่นเลขดังนะครับ ท่านก็มาพิจารณาเอาในตรงนี้นะครับ แต่ในงวดนี้ผมให้เด่นสุดก็คือ6นะครับ เลข6เป็นเลขที่เด่นสุดเลขรองคือเลข3นะครับ เลขกันคือเลข7นะครับ ส่วน9กับ0นี่50 50โอกาสมาก็มาได้อยู่นะครับ แต่มันติดอยู่ในสูตรดับของผมนะครับ ดังนั้นในสูตรดับมันก็มีโอกาสพลาดนะครับแต่ชุดผมก็ดึงออกมาไว้ให้ที่ติดเลข9เลข0อยู่นะครับ สำหรับเลข9กับเลข0เลข0จะมีลุ้นมากกว่าเลข9นะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับก็มีโอกาสมีเป็นไปได้หมดนะครับถ้ามีก็มีเลข0เลข9อยู่เหมือนกันนะครับมีเลข4อยู่ นะครับ แต่ผมให้เน้นอยู่ที่เลข6นะครับ ในชุดที่เป็นเลข6นะตรงนี้นะครับจะเป็นชุดที่มีโอกาสที่น่าจะมามากที่สุดนะครับเลข6กับเลข3นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่น้ำหนักจะอยู่ที่เลข6มากกว่าเลข3หรือ6กับ3อาจจะมาด้วยกันอีก ก็มีความเป็นไปได้อีกนะครับ ดังนั้นในชุดที่ติด3กับ6นะครับ ติด3กับ6ก็จะมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบื้องต้นนะครับสำหรับแนวทางนี้นะครับเพราะว่า ผมต้องการให้ท่านนำไปใช้นะครับเพื่อ พิจารณาดูนะครับว่าถ้าหากเลขเด่นของท่านใน3ตัวที่ท่านจะเล่นถ้าหากมันมาตกอยู่ในกลุ่มนี้ครบทั้ง3ตัว หรือมาตกอยู่ในกลุ่มนี้ครบทั้ง3ตัว โอกาสที่จะถูกเนี่ยมีน้อยนะครับ มันไม่ควรจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันครบทั้ง3ตัวนะครับ หากจะเล่นตามแนวทางผมก็ดึงออกมาไว้ให้ณตรงนี้นะครับ ซึ่งในณตรงนี้น่าจะมีอยู่1ชุดที่น่าจะมาเป็นชุด3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ดอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาตัดสินใจเอานะครับ ก็จะมานำเสนอให้ท่านได้เอาไปพิจารณาในแนวทางนี้นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็เข้าในชุด3ตัวตรงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็คิดว่าแนวทางที่ผมนำเสนอก็อาจจะนำโชคให้ท่านในปีใหม่นี้นะครับกันทุกคนนะครับ ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับถ้าหากกดติดตามแล้วนะครับผมลงในคลิปใหม่มันก็จะ แสดงโชว์ให้ท่านได้ทราบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์สำหรับท่านที่ติดตามผมมาตลอดนะครับอย่างไรแล้วนะครับก็หวังว่า ในปีใหม่นี้ผมอาจจะมีโอกาสที่ นำโชคให้ท่านได้นะครับให้ท่านถูกรางวัลในปีใหม่นี้กันทุกคนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ